สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนจ้าวันนี้เราเดินทางกับเจ้ขาวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิ
สบายดีสบายดี
พาไป วันเกิด
เป็ดน้อย
นางคำลา
ลูกสาวคำหลาเป็ดน้อยร้อยล้าน
ลูก แม่นจ้าเราก็กำลังเดินทางไปผู้ทางหลังก็น้องนนท์เด้อจ้า
น้องนนท์คนบ้านนนดอกไม้
<laughs> น้องนนท์คนสวย
<laughs>
ไปอยู่นำกันสามคนเด้อพี่น้องเด้อเอากับไปฮอดพุ่นเลยอันแล้วจังสิถ่ายบรรยากาศวันเกิดเนาะ
เออวันเกิดอากาศไปนี่กะเพื่อมีหยังแปลกๆแต่สิให้
อัน
เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
แล้วไปเลยก็คือหยังก็กันสิว่า
ทาง
มันมีผู้เฒ่าผู้หยังเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดผูกคอต่อแขนหยังสักอย่างแหละหากไปบ่ได้บอกเพิ่นนะมื้อนี้ไปเซอร์ไพรส์
ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นซื้อเค้กเลยเด้อพี่น้องซื้อเค้กให้ลูกสาวคำหลาเพิ่นจ้าแล้วก็สิอัปเดตหนทางไปบ้านอ่านคำหลาเลยเนาะ
ไปเซอร์ไพรส์ แม่นแม่น
อัปเดตหนทางเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็กำลังออกจากเซโนเด้อจ้าพี่น้องเด้อหากะฮอดอัน
ค่ายทหาร
หมอกรมค่ายทหารเด้อจ้า
ค่ายทหารตัวจีขาวมาหาเหยื่อตอนกลางคืน
<laughs>
<laughs> กับสาวนนทรี
มาหาเหยื่อแถวนี้บ่เจ๊ขาว
เนี่ย แม่นะฮะจะมาหาโซเยอร์แถวนี้เลย
อืมเพิ่นมักทหารได้พี่น้องเอาเหยื่อเพิ่นกะ
มาคุวาน้อยมาคุวาน้อย
ผู้บ่าวน้อยทหารใด
ว่าแล้วเห็นทหารมายืนถ่าทั้งหน้าเห็นปะ
แม่น้อยก็สิอัปเดตหนทางขึ้นฮอดเฮือนเพิ่นแล้วก็สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าแล้วจังถ่ายต่อเนาะ
เนาะ แม่นแม่นแม่นแล้วกินข้าวเลยสิบ่เนี่ย
ไปนำกันจ้ะพี่น้องกินแล้วข้าวเช้านั่นเหลือแต่ข้าวแรงอะไรยังบ่ได้กินเออคือข้าวเพลยังแหละ
ข้าวเพลเด้ เออเพิ่นไปเทื่อ
โอ้ย อิ่มแล้วกินกาแฟก็อิ่มแล้วล่ะ
อืมเพิ่นไปเทื่อทำอิฐเพิ่นก็ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเนาะเฮาเป็นเอฟ
อืมตื่นเต้นนะเนาะ
ซี เพิ่นเนาะคือแม่น้อยเป็น เอฟ ซี อย่างเจ้ขาวเพิ่นรู้จักกันในนามส่วนตัวเพิ่นก็ตื่นเต้นแหละเพิ่นก็หนทางกับไทยแน่หนทางดีจ้ะ
แม่น ดีๆมันบ่หนทางนะ
ดีดี ก็ถือว่าใช้ได้กาสิมีคุ้มในหนึ่งทางฮอดทางเข้า
ไปกับเจ้ขาวพี่น้องก็ขอบ แม่นขอบใจที่เพิ่นชวนนำเพิ่นชวนแม่น้อยไปนำขอบใจเพิ่นหลายๆที่ได้เห็นอันบ้านน้องคำล่าเนาะ
อืม เอฟ ซี หอบฝันข้ามโขง
นี่เฮาก็มาฮอดบ้านนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาวันนะโอ้ของคันหลายๆเด้อเจ้า
โอ้ย เนาะบัดมาเนาะ
ไปไปเบิ่งอยู่พุ่นหรือว่าเบิ่งเบิ่งอยู่พุ่นแหละบ่บัดมาเลยบัดนี้แหละหน่อไม้ไล่เด้อเจ้า
เอาแวะ อืมทำไมไร
ซื้อหน่อไม้ไล่เนาะ นนท์มื้อนี้ซื้อหน่อไม้ไล่ให้น้องนนท์ไปแกง
ทางนี้นี่ผัดแดดเนาะฝนบ่ตกเนาะ
เออเซโนผัดฝนตกแห้งๆ
เซโนผัดฝนตกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแม่น้อยก็ดีใจหลายที่ว่าได้ไปบ้านคำหล้าครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องแม่น้อยเป็น เอฟ ซี เพิ่นมาด้านเลยล่ะเนาะเนาะเจ๊ขาวเนาะ
ก็นานเติบแล้วเกือบสองเดือนเลย
อืมเกือบสองเดือนก็ถือว่านาน
ตั้งแต่ฮู้จักกับเจ๊ขาวก็ถือว่านานเติบเลยเพราะน้องเขาเขาก็ดังประมาณสองเดือนปลายประมาณนี้แหละ
<laughs> แม่น
แต่น้องเขาฟีเวอร์จริงๆเนาะ
เฮาก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจหลายสิได้ไปเห็นเฮือนเห็นซานเพิ่นเนาะ
เห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นนะ
เห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นนำเห็นญาติพี่น้องเพิ่นแหละพี่น้อง
พ่อเพิ่นพ่อแม่เพิ่นนิสัยดีๆเด้
จักเฮาสิกล้าเป็นหยังหรือบ่ก็น่าอายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแม่น้อยก็
เพิ่นกระสั่นอยู่ได้เห็นเพิ่นว่า
เป็นเอฟ ซีเด้อซะเนาะเฮายังบ่เคยพ้อจักเทื่อนะเดี๋ยวอันนั้นคันพ้อเรา ตัวจริงนี่แฮงสิกระเต็กมันบ่ <laughs> สิขอกอดน้องเด้
เออ ขอถ่ายรูปแล้วแหละขอกอดขอถ่ายรูป
ขอกอดน้องขอถ่ายรูปกับน้องจักบาทหนึ่งเนาะจ้า
ก็รอรุ่นว่าคันเพิ่นมาแหว่แม่นกน้อยมาแหว่เพิ่นมาแหว่เฮือนเจ๊ขาวเจ๊ขาวก็สิบ่แม่นเจ๊ขาวก็สิโทรบอกแม่น้อยมาไปสิเพราะว่าเป็น
อาบัดนี้ สิกล้าไปบ่ข่อยนี่ แม่น
เอฟ ซี ก็มาขอถ่ายหอกถ่ายรูปเพิ่นก็บ่
เป็น
เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเพราะว่าเราเป็น เอฟซี
เนาะ
เพิ่นเฮาชื่นชอบเพิ่นเด้
แม่
คือแม่นกน้อยแม่พรแบบสิ ชื่ออภิบดี
แม่สุภาพคือกันได้แล้วก็
แม่สุภาพ
ข่อยก็เป็น เอฟซี
เว้าเว้าเว้าชื่อเพิ่นบ่ถืออ่านพิพรอภิวดีบ่ชื่อจังไดเลยแหละ
เพิ่น
แม่พรน่ะนะเอ้ยพรเพราะว่าเพิ่นเป็นซอใหญ่เดี๋ยวซอหนึ่งค่ะที่ครับเป็นซอสี่
เออซอสี่ได้เนี่ยเจ๊ขาวเฮา
ซอสี่
<laughs> อัปเดตหนทางต่อเด้อจ้าฮอดบ้านนาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
จักหน่อยจะพาไปแหว่ตลาดดงตลาดขายของป่าอยู่ใกล้ๆนี่
โอเคโอเค ฮอด ตลาดบ้านนาเลยเด้อจ้า มีของป่าของดงหน่อไม้หน่อม่อนพี่น้องหอย อย่างนี้แหละเนาะหลายอย่างเนาะไผมาไผก็ต้องแวะได้อนี่เด้อ
ไปลองไปเบิ่ง
ลงไปคุณเจ้เลาะซื้อหยัง เอาสิเบิ่งหยัง <laughs> พี่น้องทางนั้นเด้อ เจ๊ขาวก็จะห้องเขารู้จักเจ๊ขาวเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดอยู่บ้านนาก็ยังรู้จักเจ๊ขาวเนาะ
ก็ไปตัดตั้งอยู่ดิ
<laughs>
หล่อเด้อแพ้ หล่อเจ๊ อาปนิดขึ้นนี่ฮะ
หวายหวายพี่น้อง ป้า
ได้สามมันสหา นะคะ
ทั้งหน่อไม้ทั้งมะเขียบ
วายบ้าวายบ้า
ป้ามะเขียบนะเท่าใดนะเจ๊ขาว
โลสามสิบ
อืมสะออนมันกิโลเนี่ย อุ้ยอุ้ยออกแล้วออกแล้ว สะออนสะออนเอา อืม เท่าใดอะนะฮะบ่ได้เอามาคำยันมืดยันคำ
เจ้าหน่อไม้นะจะมาซื้อหน่อไม้ไล่ซอยเพิ่นนี่
พี่ซักเออ ป้า
จะมาเขาค่ะ
เออ
บ่บ่ เออเอาตัวซุกแน่ตัว
เขาหุ่มเพิ่นบ่นี่
เพชรดิบกันบ่
เขาหุ่มเพิ่นบ่นี่เพิ่นบ่แพ้ <laughs> บ่แพ้แม่ค้าแล้วบ่เจ๊ขาว หมากบอกหมากบัวพี่น้องเอ้ยตลาดบ้านนาเฮานี่แหละอันนี้มีปูมีปลาบ่ สิบมาค่ำก็มันนี่นะ นี่ อืมเอียนนะเนาะ อืมเอียนนะย่านเด้ หอยอันนี้ก็เออเนาะ หอยเดือยหอยจูบ หมากลิ้นหมอกลิ้นไม้มีหมด เออไปตาอันนั้นเด้อเนาะบุญของมาเขียบอะนะมัน หลายอันพันแนวพี่น้องมีแต่ของป่าของดงของธรรมชาติหมดเลยเนี่ยเนาะ เฮ้หวายอย่าง ของธรรมชาติเรากำลังเดินทางไปบ้านคำหลา เจ้ขาวเพิ่นกับพาแวซื้ออันนั้นอันนี้ก่อนพี่น้องเพิ่นแวซื้อก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวก็สิเดินทางต่อ รถคุณเจ้เฮาพี่น้องจ้า อ่ะ แม่น้อยก็สำนี้แหละ จ้าฮอดทางแว บ้านน้องคำหลาเนาะ
ทางแบโคโคหินแก้วหรือบ่อหินกาวว่าสิแต่ยังบ่ทันฮอดหักก็คือเว้าถือกันแหละ
บ่หินกาวเนาะ
ทางแบไปบ้านเข้าบ้านทางแบเข้าบ้านถึกแล้วเนาะเออ
ทางแวเข้าบ้านลาว ทางแวเข้าบ้านแม่นแหละ
แม่
กระทึกแหละ
ไกลอีกประมาณสิบห้าลักสิบห้า
หนทางดีหนทางดีพี่น้อง
กับบนบดีก็มี
นี่บ่เบาเด้อ
ก็มีถ้าเบิ่งทั้งหน้า
ก็เห็นแต่หนทางนี่ว่าหนทางดี
เออเนาะ
เอาคลิปนี้มีแต่เด้อมีแต่อัปเดตหนทางเนาะ
บ่มีหยังหลายเนาะ
บ่มีหยังหลายอัปเดตหนทางอย่างเดียว
คลิปนี้ก็จะได้จบก่อน
<laughs>
เพราะว่าอัปเดตหนทางไปบ้านน้องลำละครเรื่องน้ำคำหลาเป็ดหน่อยลอยลาด
ถ้าฮอดทางแหวเฮือนเราเขาจัง
การสิเริ่มใหม่เนาะก็สิไปเบิ่ง
เนาะสิเริ่มใหม่เลย เอาเขามาครึ่งทางเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มันยังไกลบ่บ่เจ๊ขาวยังไกลเติบบ่
แต่ยังไกลเติบนะนนท์เนาะ
ยังไกลเติบเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเข้ามาเนี่ยอันนี้ยังบ่ฮอดโคกหินแก้วสำดักนี่ฮักฮอดโคกหินแก้วนี่อันนี้แหละโคก
อันนี้บ่โคโอ
อันนี้แหละโคก้หินแก้วฮะหรือบ่อหินกาวกับตัวนี้แหละ
โอ้ย บ่หินกาวโคกหินแก้วเนาะ
เออนี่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 เข้าในทางนี้
มันยังบ่ได้ครึ่งทางเด้อนี่พี่น้องเลย
ก็เครื่องแล้วเครื่องแล้ว ก็เหลืออีกประมาณ
ครึ่งแล้วเพิ่นว่า
ห้าหกเจ็ดหลักนี่แหละ
โอ้บ่ไกลปานใดเนาะ
ถ้าเจ๊ขาวจำโบจำโบพีเพราะว่าทางก็เริ่มดีแหละแต่นี่ทางดี ทางแบบนี้เลยเดบอหินกาวเนี่ยเขามาเบิ่งนี่ครับ
เออ
อยู่ฝั่งพี่บ่อหินกาวเออ
เออเดี๋ยวเนาะบ่หินกาวนะ
ปูนแต่ก่อนเป็นปูนะ
เขาระเบิดภูเอาและวะ
ระเบิดภู
อันใดบ่นี่นี่หินกาวพี่น้อง
เขาจะระเบิดภูแต่ก่อนภูสูงสูง
ฮอดบ้านดงเลยเด้อจ้าบ้านดง
ทางบ่แต่เขาบ่เจอเนาะ อันนี้มันใกล้ใกล้เสียหอดบ้านนั่นเลยเด้ ก็แม่นแต่ว่านน
นี่
ก็บ่ฮอดลักก็ฮอดเลยก็แสดงว่าดูบ้านดงลิงหันอยู่อยู่บนฮาวาหันเนาะ
บอยครับผมตั้งนาน
ฮอดทางเข้าดงลิงเพิ่นว่าตอนนี้
เออหอไตรปิฎกนี่อันนี้แหละนี่เข้าไปนี่นี่เออทางดี
นี่หนทางดีเนาะ
คันมีโอกาสก็สิได้ไปอยู่ไปเดินทาง
จ้ะ เอาก็เดินทางต่อไปพี่น้อง
เดินทางต่อไปแล้วก็ต่อไปเบิ่งเข่านะ
เขียวงามเนาะ
เออแต่ย่านน้ำท่วมนั่นเด้
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมแล้วเจ้าน้ำยังบ่ท่วมเลยไปตรงนั้นมันใกล้สุยเด้
ฝนบ่ตกเด้อทางนี้เด้อ
วันนี้เดี๋ยวเบิ่งคือปากคือเปิด
ครึ้มมาแล้วได้เนี่ยเนาะ
เออ เข่างามงาม
ขามาฝนทำแต่ ฮอดบ้านสะขึ้นแล้วเด้อจ้าบ้านน้องคำลาเป็ดน้อยร้อยล้าน
น้องครับ อ่ะ น้องพักอยู่สักคืนใดสักคืนเหนือสักคืนใต้
แม่นปะ บ่จักคือกันเลย
นน เออลืมอีกแล้ว
อาจจะได้
มาหลายหลายรอบแต่ก็ลืมอีกแล้ว
สะขึ้นใต้บ่หรือสะขึ้นเหนือ
สักคืนนี่แหละ
สักคืนสัก ขึ้นใต้แต่ว่าสะขึ้นตัวนี้
มันมีสะขึ้นเหนือสะขึ้นใต้สบ
ฮอดบ้านน้องเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เอาจอดทางจอดถามกันเนาะ
เออจด <laughs>
ว่าไปจอดถามก่อน
อ่าไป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 ยังวะ
จดถามก่อนเพิ่นว่า
นะ
ไปสู่
อันนี้
ไปเลย จอดถาม
ท่าม่วงเด้เข้าทางนี้บ้านท่าม่วง
ตาม่วงกัน
ถามน้องสาวสองสามคนนี่ก็ได้
อ่าถามไหนไปสุยนี่เอาทางเขา
ทางเข้าบ้านคำลาเลยพี่น้อง
ไปโฆษณา
ฮอดเลยเด้อทางเข้าบ้านคำล่านี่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 
บ้านสะขึ้นใต้ สะขึ้นใต้เนาะสะขึ้นใต้เอา
เออ นี่นี่ฮอดแล้วนี่ทางเข้าบ้านนี่เข้าทางในพูนเข้าทางใน
อันนี้ใช้เฮือนเรานี่บ่ โอ้ ของเขาหอมนี่เนาะเอา
เออเข้าหอมนี่
เอาสิเข้าเลยบ่
หรือว่าจักหน่อยขากลับป่ะ
อ่าค่ะครับจัง
เออ
อืมขากลับมาเขาจัง
ฮอดเลยเด้อทุกคนฮอดบ้านน้องเขาแลนี่ทางเข้าจักหน่อย เข้าไปอันนี้ก่อนแป๊บนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่นฮอดบ้านน้องเขาแล้ว
เออเลยจักหน่อยสิมาเนี่ย
ไปเบิ่งซุยก่อนเนาะประมาณนี้เนาะเอา
อืม